สวัสดีครับ อยู่กับโค้ชมารินนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการเทรดในตลาด SideWays แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ SideWays ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่เทรดเดอร์มือใหม่หลายๆคนเนี่ยมักจะเสียเงินแล้วก็โดนตลาดสับขาหลอกตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเทรนด์อยู่ตลอดเวลานะครับ SideWays ส่วนมากในพฤติกรรมของตลาดการซื้อขายทั้งหมดนะครับ มักจะเป็นเทรนด์อยู่แค่ประมาณ 20-30% เอง ส่วนอีก 70-80% ตลาดมักจะทำพฤติกรรมการซื้อขายแบบ SideWays ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้ววันนี้เราจะมา cover ในหลาย ๆ เรื่องเกี่ยวกับ SideWays กัน ก่อนอื่น ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็กดไลค์เพจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดไลค์แล้วก็เริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เราจะ cover ในเรื่องของเหตุผลที่ตลาดเป็น SideWays นะครับ พฤติกรรมส่วนใหญ่ในตลาด ประเภทของ SideWays ว่ามีเป็นพักตัวกลับตัว ขนาดความหนาแน่นของ SideWays บริเวณที่เกิดนะครับ รูปแบบของ SideWays ที่เราจะเข้าทำกำไรเนี่ยมีแบบไหนทำยังไงบ้างนะครับ ก็จะยกตัวอย่างของกราฟจริงให้ดูในตอนท้ายนะครับ โอเค เหตุผลที่ตลาดมันเป็น SideWays นะครับ มันเกิดจากการที่มีแรงซื้อขายนะครับ มีคน buy และมีคน sell ณ ช่วงเวลานั้นๆ ในช่วง period ที่เราดู หรือว่าช่วง time frame หรือช่วงระยะเวลาที่เราเลือกดู หรือช่วงที่ราคามันเริ่มทำพฤติกรรมแบบ SideWays แสดงว่าการซื้อขายในทั้งสองฝั่งมันมีปริมาณพอๆกันเลย มีคนกด buy กับคนกด sell ทั่วโลกเนี่ย แล้วก็ volume lot size อะไรอย่างเงี้ย รวมกันก็พอๆกันเลย มันเลยทำให้ตลาดซื้อขายอยู่ในราคาที่เป็นกรอบการซื้อขายหรือเป็นกรอบ SideWays ไม่ได้มีการซื้อขายไปในแนวโน้มที่ซื้อไปในราคาที่สูงขึ้น หรือซื้อไปในราคาที่ต่ำลงนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากแรงซื้อขายที่มีความ balance กันนั่นเองนะครับ และ SideWays มันก็จะตามมาด้วยเทรนด์ตลาดมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นเทรนด์แล้วก็กลายเป็น SideWays หรือว่าเป็นเทรนด์แล้วกลับเทรนด์แล้วก็เป็น SideWays เป็น SideWays แล้วก็กลายเป็นเทรนด์นะครับ เราก็จะต้อง identify หรือว่าระบุพฤติกรรมการซื้อขายให้ได้ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยถ้าเราระบุพฤติกรรมการซื้อขายณช่วงเวลาที่เราจะวิเคราะห์เข้าทำกำไรแล้ว แล้วมันเป็น SideWays นะครับ ก็มาดูเทคนิคกันวันนี้นะครับ โอเคSideWays มันก็จะมี SideWays ที่ดีนะครับ SideWays ที่เป็น good sideways ก็จะเป็น SideWays ประเภทเนี่ยรูปทรงประมาณพวกนี้นะครับ คือ SideWays ที่เราสามารถมองเห็นกรอบหรือพฤติกรรมการซื้อขายที่มันชัดเจนนะครับ ดูจากการ สวิงของราคานะครับ ถ้ามันเป็นกรอบที่มองออกชัดเจนเป็นรูปแบบเป็นอะไรต่างๆนะครับ แสดงว่าเรามีโอกาสที่สามารถเข้าทำกำไรได้ เพราะว่าเรามองออกไง เรามอง pattern ออกนะครับ แต่ถ้ามันเป็น bad sideways หรือเป็น sideways ที่เป็นอะไรที่เราจับ pattern การซื้อขายไม่ได้ มอง pattern การซื้อขายหรือรูปแบบการซื้อขายของตลาดหรือคนนะตอนนั้นไม่ออก ก็หลีกเลี่ยงไปจะดีที่สุดนะครับ sideway ประเภทนี้แหละที่จะทำให้เทรดเดอร์นะครับ ที่ทำกำไรมาได้ต้องเยอะแยะแล้ว มาขาดทุนหรือว่าคืนกำไรคืนไปหมดเลยกับตลาดที่ทำพฤติกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันเริ่มบ่งบอกถึงการทำพฤติกรรม sideway ที่ไม่ดีให้เราหยุดเทรดก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะต้องโดน stop loss ครั้ง 2 ครั้ง เมื่อราคามันเริ่มจะเข้าสู่ sideway ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าราคามันจะหยุดเทรนด์หยุดแนวโน้ม หรือว่าเทรนด์มันจะจบเมื่อไหร่ หรือว่า sideway มันจะไปต่อไหมมันจะเริ่มเมื่อไหร่ อันนี้มันไม่มีใครบอกได้ เพราะฉะนั้นคนที่เทรดแบบเทรนด์เมื่อราคามันเริ่มจะเข้าสู่ sideway นะครับ อาจจะมีการโดน stop loss อยู่บ้าง วิธีก็คือช่วงที่ถ้าสมมติว่าคนที่เทรดเป็นเทรนด์นะครับ ช่วงที่มันจะเข้า sideway พอโดน stop loss ปุ๊บ ก็จะหยุดสังเกตแล้วก็รอดูก่อน แต่คนที่เทรด sideway นะครับ ก็จะรอราคามันหยุดเป็นเทรนด์ใช่ไหมพอเข้า sideway ปุ๊บเทรดเดอร์พวกนี้ก็จะรอทำกำไรกับ sideway และพอ sideway มันจะเบรกออกเป็นเทรนด์นะครับ คนที่เทรด sideway หรือว่ากลยุทธ์การเทรด sideway มันอาจจะมีโดน stop loss บ้างตอนที่ราคาเบรกออกจากกรอบที่เราวางไว้แล้วนะครับ หรือว่ากรอบการซื้อขายที่มันเป็นระยะ sideway อาจจะเป็นพักตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่สำคัญเลยก็คือ อย่าลืมดูบริเวณที่มันเกิดด้วยนะครับ จุดเกิดของ sideway ว่า sideway เนี้ยมันเกิดขึ้นที่ไหนของ cycle นะครับ ดูแผนที่ใหญ่ก่อน time frame ใหญ่ก่อน ว่า sideway นี้มันอาจจะเป็น sideway กลับตัว หรือว่าจะเป็น sideway พักตัวไปต่อนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูเรื่องนั้นกัน ก่อนอื่นมาดูขนาดของ sideway ก่อนนะครับ sideway มันจะมีทั้งแคบแล้วก็กว้างนะครับ ให้เราโฟกัสกับ sideway ที่มีขนาดกว้าง เพราะว่ามันจะมีการสวิงและแกว่งมากพอให้เราสามารถทำกำไรได้นะครับ ถ้า sideway มันแคบไปอย่างภาพทางซ้ายมือนะครับ มันจะระยะที่เราจะทำกำไรในนี้มันน้อยมากนะครับ มันจะไม่คุ้มกับ risk reward ด้วย ซึ่งบางทีเราแบบอาจจะต้องวาง stop loss แบบวาง stop loss ออกไปเผื่อ แต่ว่า take profit เรานิดเดียวเองอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าเรา เข้าใช่ไหม stop loss ต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ take profit ดูแบบไม่ไกลมากอะไรแบบนี้นะครับ คือ risk reward มันไม่คุ้มนั่นเองนะครับ แล้วก็ระยะปลอดภัยที่จะเก็บ take profit เนี่ยมันก็ไม่ค่อยโอเคด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ เวลาทำกำไรใน sideway เนี่ย เรามักจะเก็บที่ครึ่งหนึ่งของ sideway นะครับ ก็คือแบบนี้ สมมุติว่าราคาเป็น sideway ใช่ไหมครับ เราเทรด sell บน แล้วก็เทรด buy ล่าง ทีเนี้ยสมมุติว่าเราราคามาลงตรงนี้ใช่ไหมครับ เราเข้า buy ตรงเนี้ย เรามักจะมาเก็บที่ตรงเนี้ยครับ 50%ของคลื่น หรือ sell ข้างบนมาก็ลงมาเก็บที่ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าบางที sideway ถ้ามันจะจบแล้วนะครับอันนี้เป็นเทคนิคจากประสบการณ์เล็กๆน้อยๆ บางที sideway ถ้ามันจะจบแล้วมันจะไปไม่ถึงอีกฝั่งหนึ่ง แล้วมันจะพยายามเบรก แบบนี้นะครับทำให้บางทีแล้วกว่ามันจะเป็น sideway ที่ชัดเจนมันก็ต้องทำ1 2 3 4 แบบนี้มาก่อนถูกไหมครับ เราถึงจะเห็นกรอบ พอถึงตอนตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย คนส่วนใหญ่เริ่มเห็นแล้ว แล้ว sideway มันอาจจะมาสักระยะหนึ่งแล้ว มันพร้อมที่จะเบรกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำกำไรได้แค่ครึ่งหนึ่ง ก็เลยต้องเน้นการเอา sideway ที่มีขนาดระยะนะครับ ระยะวิ่งกว้างพอที่เราจะสามารถทำกำไรได้ ก็อาจจะเป็น time frame 4 ชั่วโมงหรือ daily ขึ้นไปแบบนี้นะครับ sideway มันก็จะ มีขนาดกว้างให้เราทำกำไรได้ ส่วนความหนาแน่นของ sideway นะครับ และหรือระยะเวลาของ sideway ก็มีแบบที่เป็น sideway แป๊บเดียวระยะสั้นกับ sideway ระยะยาว ตรงนี้จะมีผลตอนที่ราคามันเบรกนะครับ sideway ระยะสั้นเนี่ยมันมักจะเบรกไปได้แบบไม่ค่อยไกลมากเท่าไหร่ หรือว่าเหมือนแรงเบรกมันน้อยนะครับ บางทีต้องดูแรงเบรกก่อนอีกทีนึง ถ้าจะเล่นตอนที่ราคามัน break out นะครับ ส่วน sideway ที่มันเป็น sideway แบบอั้นมานานมากนะครับ ส่วนมากมันมักจะแบบ เบรกออกไปไกลนะครับ ถ้าเป็น sideway ที่เป็น sideway มานานแล้วเป็นอาทิตย์เป็นเดือนแบบนี้ ส่วนใหญ่ราคามักจะเบรกแรงนะครับ แล้วก็เหมือนถ้าเป็น sideway ใน time frame ใหญ่ๆ ตรง time frame ย่อยลงมาเนี่ยมันมักจะมีพฤติกรรมย่อยที่บ่งบอกถึงการที่จ่อจะไปเบรกฝั่งใดฝั่งหนึ่งของราคาแล้วนะครับ สามารถสังเกตได้ด้วย ระยะสั้น ความหนาแน่นของ sideway ก็สามารถบ่งบอกอะไรได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะได้มีเทคนิคไปดูเพิ่มเติม ส่วน sideway ที่เราจะเข้าทำกำไรได้นะครับ มันก็จะมี sideway แบบพักตัวนะครับ sideway แบบพักตัวก็จะมี ไม่ค่อยอยากให้จำชื่อ pattern เท่าไหร่ แต่ให้สังเกตที่พฤติกรรมของราคาแทนละกันนะครับ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ context ของมันก็คือ sideway พักตัวนะครับ มันจะเกิดหลังจาก ที่มีเขาเรียกว่า major movement ขึ้นมาแล้ว หรือว่าราคาวิ่งมาเป็นเทรนด์นะครับ วิ่งมาเป็นเทรนด์คือต้องวิ่งขึ้นขึ้นขึ้นเยอะๆเลย หรือลงลงลงเยอะๆเลย แล้วมันเริ่มทำพฤติกรรมพักตัวบางอย่างที่เรามองกรอบ sideway ออกได้นะครับ ตามลักษณะประมาณนี้อาจจะเป็น สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมที่มันดูแล้วมันแบบรูปทรงมันสามารถวาดออกมาได้ ถ้าเป็น sideway ที่เป็นแบบ ขึ้นมาพักตัวแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้แบบนี้ เราก็เลี่ยงไปจะดีกว่านะครับ เราก็หา sideway ที่เป็นพักตัวเพื่อเล่นต่อตามเทรนด์นะครับ ส่วน sideway ที่จะเป็นกลับตัวเนี่ยมันก็มักจะเป็น ประมาณนี้เดี๋ยวอธิบาย sideway พักตัวก่อน sideway พักตัวเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าราคาเนี่ยอาจจะวิ่งเป็นเทรนด์ขึ้นมาระยะหนึ่งแล้ว หรือว่าราคาเบรกออกมาจาก กรอบแนวรับแนวต้านอะไรบางอย่าง ด้วยเหมือนการสะสมแรงที่จะซื้อขายให้มันเบรกไป พอทะลุไปได้ปุ๊บ มันก็มีการพักตัว เพราะว่าเทรดเดอร์ฝั่งที่ทำกำไรมาแล้วก็อาจจะเริ่มมีการปิดออเดอร์แล้วก็เอาเงินก่อน หรือว่าคนที่ เทรดเดอร์ที่ผิดทางบางทีก็อาจจะยังมาเข้าเพิ่มหรือว่า cut ไปอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะทำให้มันมีแรงซื้อขายต้านกันทำให้เกิดการพักตัวของราคาขึ้น แล้วก็หยุด อยู่ที่การซื้อขายตรงช่วงราคาใดราคาหนึ่งก่อนนะครับ เราก็จะเห็น มันพฤติกรรมมันแสดงออกผ่านทางกราฟนี่แหละว่ามันอาจจะเป็นรูปทรงบางอย่างที่แบบพอขึ้นมาเยอะๆปุ๊บมันเหมือนหยุดขึ้น แล้วก็เริ่มทำซิกแซกยึกยักอะไรบางอย่างนะครับ เราก็จะมองออกเมื่อมันใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ตาม time frame ที่เราเทรด ส่วน sideway กลับตัวส่วนใหญ่มักจะเป็นลักษณะของเมื่อราคาวิ่งขึ้นมาจนสุดเทรนด์แล้วเนี่ยนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าตอนไหนที่มันจะสุดเทรนด์แล้ว แต่ว่าเมื่อราคามันวิ่งขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วอ่ะมันพร้อมที่จะกลับเทรนด์แล้ว ราคามันจะทำพฤติกรรมนะครับ ประมาณว่าเหมือนบอกว่าเริ่มขึ้นไม่ไหวแล้วนะ เริ่มทำ high ใหม่ไม่สูงขึ้นกว่าเดิมมากแล้ว แรงซื้อเริ่มตกลง แรงขายเริ่มตกลงอะไรแบบนี้นะครับเริ่มแบบทำ low ใหม่ไม่ได้แล้ว ไม่มีแรงจะลงต่อแล้ว เริ่มพยายามจะกลับขึ้น แรงซื้อขายฝั่งตรงข้ามก็เริ่มที่จะเข้ามาในตลาดมากขึ้นแล้ว มันก็เลยเกิด sideway นะครับ อย่างเช่นรูปอันนี้นะครับ รูปนี้ ก็คือก่อนหน้าเนี่ยมันมีแรงขายลงมาเยอะมากเลยนะครับ ราคาก็ถูกลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ จนแรงขายมันเริ่มเบาแล้ว บางคนขายแล้วแบบพอใจกำไรก็ปิดปิดปิดกันไปหมดแล้ว คนที่รอจ้องจะซื้อเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วว่าแรงขายมันเริ่มหมดแรง ก็เริ่มที่จะเข้ามาซื้อ เพราะเห็นว่าคิดว่าราคาตรงแถวๆนี้มันเริ่มเป็นของถูกนะครับ เริ่มเห็นว่าเอ้ยราคาเริ่มถูกแล้วมันเริ่มชะลอตัวลงไม่ค่อยได้แล้ว คนก็จะเริ่มเข้าซื้อกันนะครับ แล้วถ้าคนซื้อมันมีจำนวนมากพอ มันก็จะเริ่มทำให้ราคาแสดงพฤติกรรมกลับตัวต่างๆขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็จะดู sideway ที่เป็นประเภทกลับตัวเนี่ยที่โครงสร้างหลักของตลาดต่างๆ อย่างเช่น แนวรับแนวต้านสำคัญบน time frame ใหญ่ๆ หรือว่า trend line อะไรพวกนี้นะครับถ้ามันเกิด sideway ขึ้น ที่กรอบราคาใหญ่ๆ ก็อาจจะเป็น sideway กลับตัวได้นะครับ ส่วน sideway พักตัวเนี่ยมักจะเกิดหลังจากที่ราคาวิ่งไปเป็นเทรนด์สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ถึงกรอบโครงสร้างใหญ่ หรือว่าเพิ่งเบรกแนวรับแนวต้านหรือเบรกโครงสร้างอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็มักจะเกิด sideway พักตัวตามมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างบนกราฟจริงบ้าง ตรงนี้เราเห็น sideway อะไรบ้าง ตั้งแต่ราคาวิ่งลงมา เห็นไหมครับว่าราคาวิ่งเทลงมาแรงมากเลย แล้วมันก็เริ่มทำ sideway ใช่ไหมครับ เราก็spot ดูจากพวกสวิงต่างๆของราคาที่ทำ แต่ตรงเนี้ยนะครับมันเป็น sideway ที่มันไม่มีรูปแบบการซื้อขายที่ชัดเจนเลยนะครับ แสดงว่าตรงเนี้ยมันเสี่ยงที่จะเข้าทำกำไร เราก็จะข้ามตรงนี้ไปถูกไหมครับ เราก็จะมองข้ามไปเลย พอราคามันเบรกขึ้นปุ๊บ โอเค มันเลือกทางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มมองอะไรออกมากขึ้นว่าโอเค ราคามันเบรกกรอบบนสุดของ sideway แล้วก็มาทำ sideway ใหม่ตรงนี้อีกเห็นไหมครับ ก็จะเป็นกรอบ sideway นี้แทน มันเบรกขึ้นเรียบร้อยแล้วมาทำ sideway ตรงนี้อีก ตรงนี้เริ่มมองทิศทางค่อนข้างออกเห็นไหมครับ แบบนี้เราก็อาจจะทำกำไรได้ทั้งสองฝั่งเลย แต่ถ้าใครทำกำไรในฝั่ง sell ข้างบนรอบนี้นะครับ ก็จะโดน SL ไป เพราะว่าราคามันเบรกออกจาก sideway แล้วนะครับ มันเบรกออกจาก sideway ถ้าเราไป sell กรอบบนแล้วมันเบรกตุ้ม แสดงว่ามันไม่ใช่พฤติกรรม sideway และเราก็รีบ cut ให้ไวที่สุดให้เสียหายน้อยที่สุดนะครับ ต่อมาราคาก็มาทำ sideway อีกนะครับพยายามสังเกตหา sideway ถ้าจะเทรด sideway ให้ลองฝึกย้อนกราฟหาดู sideway เยอะนะครับ อันนี้คือราคาปัจจุบันราคาก็ขึ้นมาทำ sideway ตรงนี้อีก เพราะว่าซื้อขึ้นมาปุ๊บก็เริ่มเหมือนกับว่ามีแรงซื้อขายเข้ามาพอๆกันทำให้ราคามันไม่สูงไปกว่านี้แล้ว แล้วก็ไม่ถูกไปกว่านี้แล้ว เราก็เห็นกรอบ sideway ของราคาเกิดขึ้นณบริเวณนี้ เราก็จะใช้เทคนิคกรอบมันใหญ่พอให้เราเทรดได้ถูกไหมครับ เพราะว่าอันนี้เป็นระดับแบบ daily เลย ก็จากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยห่างกันเป็นพันๆจุดเลย สามารถแสดงว่าเราสามารถมีระยะพอให้ทำกำไรครึ่งลูกได้นะครับทำกำไรที่บริเวณแนวครึ่งหนึ่งของ sideway นะครับ 50% อาจจะ sell ข้างบนแล้วก็ buy ข้างล่าง แล้วก็เก็บ take profit ที่ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างปลอดภัยหน่อย จนกว่ามันจะเบรกไปนะครับ มันจะเบรกฝั่งไหนอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราก็ไม่สามารถรู้ได้ แต่ว่ามันก็จะมีวิธีคาดการณ์โดยดูจากภาพรวมของตลาดก่อน แต่ภาพรวมดูแล้วก็ เป็นเทรนขาลงนะครับ เป็นเทรนขาลงก็แสดงว่าการที่เราเทรด ฝั่งบนเนี่ย ฝั่ง sell ข้างบนเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้เปรียบกว่านะครับ อาจจะได้เปรียบกว่า เพราะว่ามันเป็นทิศทางหลักของราคา นะครับ อันนี้คือเทคนิค การนำเรื่องของ sideway มาเทรดแล้วก็เข้าทำกำไรนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับ sideway หรือว่ายังไม่เข้าใจหรือว่าขาดเรื่องอะไรไป ก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ